สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
วันนี้มารับรางวัลอะไรครับ
วันนี้ได้เกียรติมารับรางวัล Best Actor of the Year ครับผม
เป็นรางวัลด้านการแสดงด้วย
ใช่ครับผม ภูมิใจมากๆ ขอบคุณทาง Kazz Award มากๆเลยนะครับผม
ได้รางวัลมาการันตีขนาดนี้ฝีมือการแสดงจะต้องมากขึ้นละ
ก็นี่แหละครับ อันนี้เป็นเครื่องเตือนใจเลยครับผมว่าผมแบบ จะต้องเป็นนักแสดงที่ดีต่อไป ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านเลยครับผม ขอบคุณคนดูทุกคนที่โหวตให้นะครับผม ขอบคุณมากครับ
รางวัลนี้มันจะสำคัญต่อชีวิตแล้วก็มีคุณค่ายังไงบ้างคะนอกจากเตือนใจ
อุ้ย ขอบคุณคือสำคัญมาก ๆ เพราะว่า เป็นรางวัลที่ เป็น title ที่ผมไม่คิดว่าจะได้ครับผม Best Actor of the Year มันแบบมันยิ่งใหญ่มาก ๆสำหรับผม แล้วผมเพิ่งจะมีผลงาน on air ไปได้แค่ปีเดียวเอง มันเป็นอะไรที่เกินค่าสำหรับชีวิตผมมาก แล้วก็ คือเป็นกำลังใจที่ดีมาก ๆ เหมือนกันที่ทำให้ผมอยากจะเป็นนักแสดงที่ดีต่อไป
มันคุ้มค่าไหมครับสิ่งที่เราทุ่มเทไป
คือ มันทำให้เรารู้อะครับ มันทำให้ผมรู้ว่าในสิ่งที่ผมทุ่มเทในสิ่งที่ผม ทำในทุกๆซีน ในทุกๆอารมณ์ทุก moment ของตัวละครที่ผมแบบ ให้ความรัก แทบทั้งชีวิตให้กับตัวละครอะมันคุ้มค่าจริงๆ
ตอนที่พูดออกมาเหมือนว่าความรู้สึกมันเต็มไปหมดมัน
คือ
ภาพมันคืออะไรคะที่ในหัว
ถ้าให้พูดถึงการแสดงผมอินมาก ก็จะประมาณนี้แหละครับ คือมันซาบซึ้งมากๆจริง ๆ ครับผม
อย่างพอวันนี้เราเรียนจบแล้วเรามาทำอาชีพนี้เต็มตัวแล้วมันรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีครับ เพราะว่า โห ถ้าย้อนกลับไปผมก่อนที่ผมจะเรียนอ่ะ ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าผมอยากจะเป็นนักแสดงจริงๆไหม ก็ผ่านมา หลายปีแล้วครับตั้งแต่ที่เข้าวงการมาก็3-4 ปีแล้วครับผม ก็ทำให้รู้แล้วครับว่าผมอยากจะเป็นนักแสดงที่ดีต่อไปจริง ๆ ก็รางวัลนี้ก็เช่นกันครับผม รางวัลนี้อาจจะไม่ได้พิสูจน์อะไร เรื่องความเก่งหรือความสามารถทางการแสดงของผม แต่ว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ ที่ทำให้ผมเดินทางในวงการนี้ต่อไปครับ
มันยากไหมทำงานมาเริ่มมีเงินเราได้ซื้อนู่นซื้อนี่หรือว่าให้ของขวัญอย่างที่แบบตั้งใจไว้อย่างบางคนซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อยู่ เก็บเงินครับผม
อ่า
เก็บเงินไว้ เพราะว่า ในยามเศรษฐกิจแบบนี้ <laughs> ก็ต้องเก็บเงินไว้ครับผม
หรือว่า สะสมไว้แต่ว่ายังไม่มีแผนที่จะซื้อของใหญ่ใช่ไหมคะ
ซื้อของใหญ่เหรอครับ
อืม
เอาไว้เป็นแผนในอนาคตละกันครับผม อาจจะต้องมีการไตร่ตรองเยอะกว่านี้ครับ
หรือว่าจะเก็บเงินไว้เรียนปริญญาโทตามที่แม่ขอ
เรื่องปริญญาโทก็ ตอนนี้ยังสนุกกับการทำงานอยู่ครับ
อ๋อบอกอันนี้บอกพี่หรือบอกแม่
บอกแม่ครับ ก็เดี๋ยวเราคุยกันนั่งจับเข่าคุยกันที่บ้านก่อนแล้วกัน
ต้องจับเข่าคุย
ถามเรื่องพูดถึงเรื่องการแสดงเนาะตอนนี้มีซุ่มซ้อมหรือว่าซุ่มทำโปรเจกต์อะไรไหมคะกับการแสดง
ถ้าเรื่องการแสดงมีซุ่มไหมก็ ถ้าซุ่มก็ไม่บอกอะครับ
เออ
ใช่ครับ
บอกนิดนึงละกัน
ก็
ตอนนี้เพราะว่า
บอกได้น้อยมากที่สุดคือฝากติดตามชมผลงานทุกๆผลงานของผมด้วย
เพราะว่าแฟนๆก็อาจจะห่วงว่าไม่เห็นไมกี้ในผลงานการแสดงจาก
ใช่ก็นี่แหละครับตอนนี้ผมก็เลยมา ทำ YouTube
อ๋อเหรอ
เพราะกลัวแฟนๆจะคิดถึง เกินไป
เออ
ก็เลยมาทำ YouTube ให้ได้ดูกันก็ฝากติดตามด้วยครับผม YouTube Channel ของผมครับ
ในระหว่างนี้มันต้องมีการพัฒนาเรื่องทักษะการแสดงไหมคะ
มีครับผมก็มีไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมด้วยครับ
อืม
อันนี้ก็ไปเรียนเองแบบไม่ได้บอกใครเลยครับ
อืมเรียนแบบไม่ได้บอกใครด้วย
ใช่ครับ
เรียนเยอะไหมคะ
เวิร์กช็อปอย่างเงี้ยหรอไปเวิร์กช็อปการแสดงอย่างนี้
จะพูดว่าเวิร์กช็อปก็ไม่ได้แต่ว่าไปเหมือนแบบไปค้นหาดีกว่าครับค้นหา อะไร หลายๆอย่างในด้านการแสดง aspect แล้วก็ตอนนี้ก็คอยดูพวกหนังพวกละครอะไรเงี้ยคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์เรื่อยๆก็หวังว่า จะมา ปรับใช้ได้ในชีวิตการทำงานใช่ครับผมก็ใครคิดถึงกันก็ติดตาม YouTube ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามชมผลงานในอนาคตของผมด้วยครับผมมีให้รับชมแน่นอนครับผมยังไม่หายไปไหนแน่นอนครับ
ไม่หายไปไหนเนาะเออ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ไมกี้ก็มี
นะครับ
หนึ่งสอง
พ่อแม่ก็ชม ทุกคน
จะแบบ